สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านไปแอ่วเมืองแพร่นะครับ จะพาท่านไปชมคุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ ซึ่งก็คือวังของเจ้าผู้ครองนครเมืองแพร่องค์สุดท้าย คือเจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดร ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นอาคารเก่าแก่โบราณอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรป แบบทรงขนมปังขิง เรือนสีเขียวขาว แบบสถาปัตยกรรมสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่ห้าตอนต้น มีลวดลายฉลุไม้อยู่ด้านบนปั้นลม เป็นอาคารสร้างด้วยอิฐถือปูนมีสองชั้นนะครับ คุ้มเจ้าหลวงมีความโออาโอโถงหรูหรา มีประตูหน้าต่างทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาน โดยมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันเลย ปัจจุบันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์สำคัญของเมืองแพร่ โดยจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ห้องนอนของเจ้าหลวงและพระชายา มีโต๊ะเสวยห้องแต่งตัวของเจ้านาย ห้องรับแขก แล้วก็รูปถ่ายของเจ้าหลวง พระชายา พระชายา และแผนผังแสดงลำดับพระญาติของเจ้าหลวง ทั้งชั้นบนและชั้นล่าง มีการจัดแสดงไว้อย่างสวยงาม โดยที่ยึดตามรูปแบบเดิมๆของคุ้มเจ้าหลวง สมัยเมื่อเจ้าหลวงและพระชายาทรงประทับอยู่ที่นี่ งดงามมากๆนะครับ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ท่านไม่ควรพลาดเมื่อมาเมืองแพร่ ส่วนชั้นล่างเนี่ยใต้สุดเลยนะครับ ซึ่งอยู่สูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ สอง เมตรเนี่ยเรียกว่าชั้นใต้ดิน เป็นที่กักขังของนักโทษและข้าทาสที่กระทำความผิด โดยแบ่งแยกออกเป็นสามส่วนด้วยกันแล้วแต่โทษหนักเบา มีเครื่องทรมานหลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีเรื่องเล่าขานความลี้ลับและอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว นี่คือแผนภาพจัดลำดับพระญาติของเจ้าหลวงและพระชายานะครับ เห็นไหมครับว่าที่นี่ยิ่งใหญ่และโอโถงงดงามเป็นอย่างมาก คุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้เคยใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อคราวเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรจังหวัดแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง อีกด้วย คุ้มเจ้าหลวงแห่งนี้อีกเช่นกันนะครับ ที่ได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เป็นสถาปัตยกรรมดีเด่น ประเภทอาคารสถาบันและสาธารณะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่เป็นสถานที่ที่ท่านต้องไปเที่ยวถ้าไปเมืองแพร่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พาชมเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ